สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ ผัดถั่วนะ ให้กระเทียมเหลืองอีกจักหน่อยนะ มันจะสั่น ผักนะคะ เอาลงเลยนะ ล้างเสร็จเรียบร้อยนะ ผักหลายก็หมูนะคะ ลุงเสือว่ากินผักหลายๆจะได้แข็งแรงนะคะ น้ำก็หลายปานนี้แล้วเนาะ น้ำก็ได้แล้ว
กินก็ได้ กินก็แซ่บ
โอ้กระเทยใส่เบิดโลด
บอกว่าโมงเลยผมว่าโมงกินหั่นล่ะเว้ย
ว้าย
เอ
กับเบิ่งเนื้อแม่หลายแท้
อ อย่างก็ยาแล้วบ่ได้เฮ็ดขายเฮ็ดกินแซ่บๆเจาะ โอ้ โอ้ย
เป็นอีหยังนะ
บีบมันก็เจ็บแหละ
บีบหัวซื่อน่ะ
ว่า
คือทำท่าห้องแท้
ตัวนั้นมีหยังแหน่
มันบ่มีหยังดอก
หือ
มีหยังดอก อืม สีสันเป็นตาแซ่บแต่พี่น้องหอมหอมนะคะ ผัดแล้วนะ หอมมาก
ไปแล้วเนาะ
เดี๋ยวใส่น้ำอีกจักหน่อยเนาะผัดแห้งๆมันก็บ่แซ่บนะ เอฟ ซี เนาะต้องมีน้ำอ้อเจาะนะคะ เพราะว่ากินกับข้าวเจ้านะ ซีอิ๊วขาวนะคะ ใส่น้ำมันหอยจักหน่อยมันจัง ได้รสชาติ น้ำมันหอยกินได้นะ เอฟ ซี เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวรอให้ถั่วสุกอีกจักหน่อยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวตักลงไปให้ปู่นะคะ ไว้เพื่อบักตัวกินหน่อยนึง โอ้ ยางก็ได้ นี่ยางดีจากอันเลย นี่ผัดเสร็จเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราเอาลงไปให้ปู่นะคะก็จะ เอาไว้ชิมนิดนึงนะคะเอาไปให้ปู่เยอะกว่านะ เอฟ ซี นะคะลุงเสือก็เตรียมหมก เตรียมทำหมกนะคะ เอฟ ซี นี่ ทำเสร็จเรียบร้อยใส่ผักเรียบร้อยนะคะ ผักอีตูบริใส่บ่
ใช่
บ่โอ้ เตรียมหนึ่งละเรียบร้อย ใบตองก็ ใส่เป็นก้านเลยนะ เอฟ ซี <laughs> ใส่เป็นก้านเลย เดี๋ยวเอาแนวกินลงไปปูก่อนนะคะ ตักใส่อันนี้ไว้ก่อน
นั่น
เฮ็ดให้กินบ่กิน
ไอ้มักอย่างนี้ผมบ่ได้มักที่หน่อยบ่อื้อบ่อี บ่ได้มักบ่อื้อ
หือ
แต่แกงหน่อไม้ผมบ่กิน แต่ยอดกับดอกมันกินอยู่
มันแซ่บอีหยังดอก
หมาน้อยก็กิน แต่หมาใหญ่บ่กิน เข้าใจบ่
หมากมันว่าแซ่บจริง ชิมมึงดูผัดเป็นอะไร <laughs> เป็นอะไรทั่ววะ เสร็จเรียบร้อยในภาษาก็เอาไว้ชิมนิดนึงนะ เอฟ ซี นี่ อันนี้ก็จะเอาไปปูนะคะในถุงนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ โอ้ย เครื่องกะละมังคุณบาททีนี้ ลุงเสือลงมือทำเองนะคะ เอฟ ซี